เรามาเจอเอ่อค่ายไม่ใช่ค่ายดิมันเรียกอะไรวะไม่รู้ดิ รู้แต่ว่า อยู่หนึ่ง อู้ม พี่ ตอนนี้เรามาเจออะไรก็ไม่รู้ดิมันไม่ใช่ค่ายมันไม่ขึ้นสีแดง เอองู มาเต็มเพียบเพียบ เฮ้ย ไม่ใช่ค่ายดีถ้าค่ายมันต้องอะไรวะทำไมมันมีไซเรนด้วยวะ ไหนไซเรนไซเรนอยู่ไหนวะ อะไรใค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 ร งูอะไรวะ โอ้ อ๋อข้างบน อุ้ยมึงหาเรื่องมึงหาเรื่อง ไม่โดงไม่โดแม่งเลยฮะตอนนี้ อุ้ย งูอยู่ไม่ได้ฮะอยู่งูงูไม่ต้องอยู่เอ้า ทางตอนนี้ไม่ทันเลยวะ ยิง ยิงแม่งเลย โอ้ ยิวก่อนนะตอนนี้ อ่ะเงิน เงินหน่วยริงกิตด้วย เรามีอะไรเรามีอะไรปืน อือหือ โอ้มระเบิดเป็นโลคัน จะ อยู่ไหนวะ โอ้ยใครโยนระเบิด ตาย อ๋อมันอยู่ไหนวะ อ๋อมันอยู่ข้างล่าง โอ้แม่ง ลาเป็นโกคันแล้วตอนนี้ อืม โอ้ แล้วมันอยู่ไหนต่ออะ อยู่ไหนวะ อ๋อมันอยู่นี่เองฮะสไนก็ต้องเจอสไนดิ เออ เป็นไง จะกดทำไมวะ โอ้ เอ้ยชิบหาย อ่ะ เอ้ยมีมีมี ไหนวะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ อ๋อ อ่า headshot เราต้องไปตรงนั้นแน่ อีโจ๊กเกอร์ playing card ได้กระสุน เอส เอ็ม จี มานิดหนึ่งแน่ โดดีไหมวะ โอ้ จะมาหาฉลามมันเจอ อะไร อืม เอ้า โดโมโดดิเออ เอ้าโดไม่ได้ซะงั้น โอเค อืม ต้องการอะไร ก็มาโดเลยไงเนี่ย อืม เป้าหมายมันอยู่ตรงนี้วะ แต่แม่งโดไม่ได้วะ ยิง โอ้ตายตายตาย กูจะเล่นยังไงวะ อะไรวะ ต้องการอะไร อ๋อได้แล้ว โอเค แม่
Now where are the ransom videos being shot?
โอ้ไก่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  เอาไก่หาย เฮ้ยกูจะทำเหนียวไก่จะทำเหนียวไก่ เอง เดี๋ยวไก่หายแล้วนี่ แม่ อืมยิง ยิงกับสไนแม่ง กูต้องไปตรงไหนวะ อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยเรามาช่วยลิซ่านี่ว่ะลืมไป เออว่ะ
Lisa, I'm coming!
เออลืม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 โทษโทษโทษ นะ เราจัดการให้ข้างหลังก่อน แม่ ไอ้ข้างหลังมา มันมันอะไรนักหนาวะโอ้ โอ้โอ้ รีบพิวดิรีบพิว พิวไวๆแสดดิวมาม่าก็ได้ มา อยู่กันเยอะใช่ไหม แม่ มันไม่มันตีคิววะ เฮ้ย
Lisa. Holy shit.
ฮิวดิวะโอ้ เทคดาวแม่ง ยังไม่ได้ฮิวอ่ะ ฮิวฮิวเร็วยังเจอสไนเอ้ยเจอลูกซอง บานเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ นะ โอ้ ไปไปต่อฮะ
I'm coming, Lisa!
อู้ อู้ เรามาเก็บ อะไรวะ โถ่ มันเป็นวิดีโอ ดูพี่เอกมาแล้ว อืม
It's a video.
แล้วก็ รีบไปดีกว่า
She's not here. Where are you?
อ้าวชิบหอย แม่งไงกูจะมาหาฉลาม ไม่ใช่มาช่วยลิซ่าแม่งช่วยอะไรจะค่อยมาช่วยเดี๋ยว โตเอาลากใส่กูอีก
Who give you that ink?
มีใครมีหมึกไหม
I ask you a question, who give you that ink?
ฉันถามอีก
Citra give you that ink? My sister give you that ink?
ถาม แกว่า
Huh?
อะไรวะ ซิตรา
You think that makes you one of us?
give you that ink
You think that makes you like me? Huh?
น้อง สาวฉัน give you
Born and raised on hard on jungle fever.
ให้ หมึกนายอะไรเอา
I'm gonna a bullet
โอ้ โลกโลก
through my sister's skull.
ป่า
I did it to brother Grant.
กะโหลกเอออ๋อลืม
Fuck you.
โอ้
Jason.
เหยียดคุณ
Are angry.
เหยียดแม่
Get that? I get it. When I found out, fuck are you?
พี่วัด มึงไว้ทรงผมหงอนไก่ทำไมวะ
Every time I ever anything for my sister, the first time I ever killed was for my sister.
ฮะ บอกแล้วอย่ากินเดี๋ยวไก่มาก
It's not enough for her. No, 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 please.
เฮ้ย อะไร มึงโนย
You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones!
You see thing about อ่าอ่า อ่า
They come and they blindside you every fucking time.
อ่า อ่าอ่า
So they say to me, they say, boss, boss, who the fuck is it going to be?
อะไรมึงกูมาหา ฉลามเว้ยไม่ใช่มาหาเนื้อ ไก่ อ๋อ
Them or
อ๋ออ๋ออ๋อ
me? Me
อ๋ออ๋อ
or them?
อ๋อคันนมอืม เอาไป
Like, like, you know, like they fucking think
มีหมึกไหมมึงถามกูทำไม
that I need to make a fucking choice.
เอ้า
By the way, this letter really sucks.
โอลิเวอร์ ลิซ่า
You know,
เออไม่ใช่ลิซ่า
so much for poetics.
เออลิซ่าถูกแล้ว
It's really too bad that Citra had to hook you up.
โอ้ อีวาส
Now the only way to clear is to erase your
แม่งเอ้ย
It's okay.
ทำอะไร ฮะ
Jason,
ทำอะไรแฟนกูฮะ
I swear to God, man,
เอาเอา เอา
it's truly beautiful
เอ้ย เอ้ย
that you're willing to die for the one you love.
มึงทำอะไร ไม่เอาเนอะ บานปลายไงฮะ เอาเอาเข้าไป เฮ้ย ชิบหายแล้ว เออตกตก เออเออเออ อารมณ์เดียวเอาลาสเลย เออ ตอนนี้เราต้องหนีไฟหนีไฟก่อนนะฮะ แม่ง อ่ะมาช่วยแล้วฮะ อีลิซ่ามึงรีบมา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  เอาอีโอลิเวอร์ไปไหนวะ แม่งเออมึงอย่าทำหน้าเออแดกแม่งรีบมาเลยโว้ยอีลินำไปเลย นำไปเลยอีเจ้าอือหือ อ๋อ โดดดิวะโดดดิไออือหือ ยิงถีบแม่งเลยสัตว์เอ้ย เฮ้ย อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าเอาเข้าไปเอาเข้าไปตกอีกอ่าอ่า หลังหักกันไปข้างนี้ฮะ ไปดิ อ่าทางนู้นอีดอก เฮ้ยเดี๋ยวกูกลับบ้านไปเดี๋ยวกูซื้อเหนียวไก่ให้ อ่าอ่าอ่าไม่ต้องมองอะไรแล้ว เป็นโซซัสโซเซ แม่งเออ มึงขับด้วย time speed โอ้ บอลกันหมดแล้วแม่งเอ้ย แม่ ทำไมกูจะดันอีกโอ้ ติดแล้วแม่งเอ้ย แม่ เออ อ่ะ ทำไมกูอยู่ข้างหลังวะ โอ้โหพังสะเทือน
Did you see that explosion?
เห็นระเบิดนั่นไหมอ่ะเอออ้าวชิบหายทำไงยิง อ่าไม่โดนด้วยหืมโคตรกากเลยมึง มาทางไหน จะมาทางไหน จะมาทางไหนฮะทางนู้นยิงไม่โดนด้วย ไม่โดนอีกอือหือ โดนคู่เลย อ่ะมันติดคิวซะงั้นเอ้ากี้ไม่เห็นตัวทน เอ๊ะ ไม่ต้องขับมึงขับไปมึงออกเถอะนอกทางเลยอีลิซ่า โอ้ มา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 อีกแล้วมาอีกมาอีก อ่ะ อืม เฮ้ย ขับไปขับไป อ๋ออ๋ออยู่ข้างหน้า อืมอืม ขับลุยน้ำอีกโอ้ ชิบหอย เอ้ย คงจะหมดแล้วละมั้ง
Oh my god, oh my god, oh my god!
ไม่หมดอีก
Faster, faster!
ไม่หมด ชัวร์
Says who? The cops?
อะไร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 เอ้ย เอาไม่โดนอีก เออ
Turn off the truck! No! It died!
เอา มึงหยุดทำไมวะ
Key! To press the pedal!
ยิง
What does that even mean? Lisa!
มึงไปดิวะ เอา เอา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 
Jason, in front!
เอาข้างหน้าข้างหน้า เฮ้ยข้างหน้าก็ยิงไม่ยั้งเหมือนกันนะ
It's okay, I got it!
เออชนแม่งอีลิซ่า เออชนชนไปเลย ชนไปเลยกูอุตส่าห์มาช่วยมึงแล้วนะ เฮ้ยกูจะหาฉลาม
I'm gonna throw up!
ไม่ใช่มัน
Faster!
โอ้โห มันมาอย่างนี้ได้ไงวะ
Oh yeah. Those
ไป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 
never knew what hit 'em. We did it!
เอาวิดีดิต เราทำได้
You think almost being killed or sold into slavery is fun?
เห็นว่าการฆ่ามันสนุกอย่างนั้นแหละ นี่มันความฝันร้ายของฉัน
Do you know where the pirates took the others?
ลิซ่าฟัง นะมา
To Bolivar to
มาจะหมายทำไมวะ
I'm not sure, but
เออ เขา บอก
What about Riley?
เออ
I don't know anything about Riley or Grant.
ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับไรลี่หรือแกรนแกรนตายแล้ว โอ้เจสันโอ้ฉันขอโทษฉันขอโทษเออ เออแต่ฉันหาเดซี่เจอแล้ว เธออยู่เธออยู่ไหนอ่ะ
In a safe place.
อยู่ที่ปลอดภัยอ่ะ อ๋อรีบไปหาเธออ๋อ ฮ่า แม่ง จะหาฉลามมาคลาเป่าตัง มันออกอะไรไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ ไปไปไป
Daisy told me she's in a cave near the house.
เอา เอา มาตามมานี่กูพา พาเข้า ทำไปทำอะไรสักอย่าง นะ โอ้ย